สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม มาพบมาพ้อกับบ่าวบาสาวน้อยคือเก่าครับผม สวัสดีวันที่ 7 เมษายน 2568 นะครับผม มาครับมา มื้อนี้ก็มีเมนูมานำเสนอคือเก่าครับผม อันนี้ก็จะเป็นปลานิลนะครับผม ปลานิลไซส์ไม่ใหญ่ครับ 4 ตัวนะครับผม ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยครับผม พร้อมกับดอกแคนะครับ ล้างเรียบร้อยครับ นี่ขาดบ่ได้ก็เป็นยอดของฟักทองนะครับผม เก็บมาแต่นาครับ วัตถุดิบนี้ได้มาแต่นาทั้งสองอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวหอมกระเทียมพร้อมกับพริกนะครับ มะนาว พร้อมกับขมิ้นครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับ บ่าวบาสว่าสิเฮ็ดเป็นน้ำพริกหนุ่มครับผม ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันครับ เมนูนี้นึ่งปลานิลนะครับ จะออกมาหน้าตาน่ารับประทานมากน้อยขนาดไหนนะครับ ไปรอลุ้นกันเลยครับ มาครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวบ่าวบาสสิได้มาหมักเนื้อปลาเลยครับผม ก่อนที่เราจะนึ่งต้องหมักปลาก่อนนะครับ นี่ครับ ขมิ้นครับผม เดี๋ยวพี่น้องบ่เห็นนะ เอาหมองนี้เลยครับ นี่ก็บ่มีหยังหลายดอกครับพี่น้อง ขมิ้นกับกระเทียมนะครับที่เราเตรียมไว้ครับ อันนี้ก็จะเป็น หมักรสดีเลยพี่น้อง เพื่อเพิ่นสิได้มีรสชาตินะครับ เวลาเฮานึ่งไปครับ มีอะไรก็ใส่ไปนะครับ นี่ผงนัวครับพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายครับ <coughs> ซอสฝาเขียวนิดนึงครับ เคล้าให้เข้ากับตัวปลานะครับ อย่างขี้ลายก็ให้ปลามีความเข้มนัวครับพี่น้อง เวลาเฮานึ่ง สิได้กินกับน้ำจิ้มมันก็สิได้แซ่บขึ้นครับ ถ้าเฮาบ่หมักเลยมันก็สิมีกลิ่นคาวของปลาด้วยครับเด้อ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราสิได้ไปใส่ซึ่งเลยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผักของเรานะครับ มาครับ สิ่งแรกก็ ใส่ผักที่เฮาทำความสะอาดไว้ก่อนครับพี่น้อง ใส่พอเป็นพิธีครับ หลังจากนั้นก็นำตัวปลามาเรียงครับ ปลาก็ไซส์พอดีคำครับพี่น้อง ไม่ใหญ่มากจนเกินไป ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ดอกแคเวลาเฮา เอามานึ่งครับ เพิ่นก็สิมีความหวานนะครับเด้อ กินกับน้ำจิ้มเข้าไปนี่ก็แฮ่งแต่แซ่บครับพี่น้อง อันนี้ก็ไว้กินกับน้ำพริกหนุ่มครับ คือสิเข้ากันอยู่แล้วครับพี่น้อง ก็ถือเป็นครั้งแรกที่บ่าวบาสใส่ ยอดบักอึเด้อครับเด้อ บ่ฮู้ว่ารสชาติเพิ่นเป็นจั่งใดดอกครับ ครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวบาสจะได้นำไปสู่เตาครับผม หลังจากนี้ครับ ปล่อยนึ่งปลาถิ่มไว้นี่แหละครับพี่น้อง รอให้เพิ่นสุกจั่งค่อยสิมายกออกเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวบาสสิได้หันไปทำน้ำพริกหนุ่มแซ่บๆ ครับผม เพื่อกินกับปลานะครับ ควันโขมงโฉงเฉงคือเก่าครับพี่น้อง ก็สิใส่บักเขือเทศลงไปนำเด้อครับเด้อ เพิ่มรสชาติให้มันมีความเปรี้ยวขึ้นมานะครับ จักเล็กจักน้อย ทำน้ำพริกหนุ่มกินกับปลานี่เข้ากัน เข้ากันเด้อ ได้ที่แล้วครับผม ไปตำกันเลยครับ มาครับพี่น้องหลังจากที่เบาบาดได้โขลก พริกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เพิ่นก็ละเอียดในระดับหนึ่งครับผมเบาบาดก็สิมาปรุงเครื่องเด้อครับเด้อ สิ่งแรกอะนี่ครับเพิ่มความเปรี้ยวให้เพิ่นแหน่จักหน่อย ใส่บักนาวไปเลยครับ ตามมาด้วยผงนัวครับผม นี่พี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งครับ น้ำปลาร้านะครับ ไปโขลกอีกพี่น้อง หอม ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง ชิมเบิ่งก่อนครับ บอกได้คำเดียวครับแซ่บ นี่ครับพี่น้อง รสชาตินัวแฮงครับ ใส่จานเลยใส่ถ้วยเลยครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง มีอะไรก็กินอันนั้นนะครับ ครับ น้ำพริกหนุ่ม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับรอแค่ปลาสุกนะครับผม จักแม่นนึ่งกับจักแม่นต้มพี่น้อง เวลาเพิ่นเดือดขึ้นมาเพิ่นก็ท่วมหมดเลยเด้อครับนี่ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกครับขอให้เพิ่นสุกมาแล้วก็ จะได้ก็กินได้ครับพี่น้องขอแค่ปลาสุกกับผักสุกนะครับ มาครับพี่น้อง น่าสิได้ที่แล้วครับผมว่า มาดูกันหน่อยสิ อื้อหือ หอม หอมสุดๆครับ เมนูนึ่งปลาพร้อมกับผัก ผักในนาเจ้าของนี่ครับพี่น้อง เป็นอย่างที่แซ่บสุดแล้วครับ มาครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับผม เดี๋ยวบ่าวบาสสิได้จัดขึ้นโต๊ะสู่พี่น้องกินแหละครับผม ไปรอลุ้นกันในโต๊ะนะครับ ขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูนึ่งปลานิลนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกหนุ่มที่บ่าวบาสได้เตรียมไว้นะครับ หอมๆแซ่บๆนัวๆพี่น้อง มาเด้อครับ มากินข้าวนำกันครับผม อันนี้ก็สิเป็นนี่ครับ ปลานิลตัวโอ๊ะๆ ตัวกำลังพอดีพอดีนะครับผม พร้อมกับผักนึ่งหอมๆแซ่บๆไปนำกันครับพี่น้อง สำหรับเมนูนึ่งปลาครับผม เบิ่งคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวบาสขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม